กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งไผเนาะ มัดข้าวเนาะ ป้า ฮอดบ่แจ้งพี่น้องเอ้ย กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้ สิไปเบิ่งบ่าวต่ายมัดข้าวกับน้องต้านอยู่ลุ่มพู้นพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่นาอยู่ลุ่มพู้นแหละ มืด มื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เลาะท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเด้อพี่น้อง อย่าพาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อจ้า แม่น้องแก้มบุ๋มสิพาเลาะท่งนาก่อนมื้อนี้ ธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย คู่หวานแหววนี่ผู้สาวเพิ่นไปไสน้อเนาะ น้องต้านจ้า คนหนึ่งไปไหนจ้า มันแห้งอยู่บ่บ่าวต่าย แห้งอยู่ เออ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวต่ายมัดข้าวก่อน แม่น้องแก้มบุ๋มบ่จักลายสิไปเบิ่งไผแหละพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งบ่าวต่ายกับน้องต้านนี่แหละมื้อนี้นะพี่น้อง ว้าย กินกับบ่ได้ส่วนเนาะ น้องต้านใส่คำหนึ่งจักหมากเนาะจ๊ะ เฮ็ดคือบักข้อบ่ ป้า โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วจนเบิดว่าซั่น แม่น้องอันนี้ก้อยมาหลายๆน่ะเบิดเลยเพราะว่า
โอ้ย บ่าวต่ายได้ก้อยมื้อนี้
บ่าวต่ายก้อยละแซ่บเลยเพราะว่า ฝีมือบ่าวต่ายล้วนๆพี่น้องเอ้ย
ดำนาก็บอก คนเกี่ยวข้าวก็บอกว่า โอ้ย สุดยอดว่ะ
บ่าวต่ายมากำลังมัดข้าวขมุกขมุยพี่น้อง คนขยันเบิดซองเลยจ้าพี่น้องจ๋า
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ลุยกันไปสองคน
ฮะ ฮะ เอาว่าใกล้ๆ ปลาลุงเลยปลาลุง
โสดแล้วก็สด
โสดแล้วก็สดพร้อม ปลา น้องต้านเพิ่นโปรโมทตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย
น้องกระเด็นแบบที่ไปให้สนัด เพิ่นสิคิดว่าได้
โสดแล้วก็สดเลยพี่น้อง เบิ่งแน่นี่สิเพิ่นพากันเว้ากัน ป้าโธ่
นี่คือดอกหญ้าพี่น้อง
โพดโพเนาะ ท้าทายพี่น้องหน่อยเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง เว้าหลิ้นเว้าหัวเนาะ
เว้าหลิ้นเว้าหัวก็เรื่องจริงนี่แหละน้อง
พี่น้องเอ้ย
กะโสดอหลีนี่แหละ
แม่นนั่นแหละ
เนาะ น้องต้านเพิ่นกะโสดอหลีเด้อพี่น้อง
ไผสนใจกับพิจารณาได้พี่น้อง
อ่ะ ไปยืนเฮียงกันเบิ่งดู ยืนเฮียงกันเบิ่ง
ว่าไผสิสูงบ่
ว่าไผสิสูง ว่าไผสิหล่อเดี๋ยวนี้
คือกัน
ให้ป้าลุงดูหน่อยดิ กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มกะ
ปรับแสงหน่อยเด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ยหน้าน้องตาลกับขาวจั่วเลย
<laughs>
พี่น้องเอ้ยสองคน
สิคือกันอยู่บ่พี่น้องเบิ่งอยู่คืออ้ายกับน้องอยู่บ่
มัดขาวมัดน้ำซอยกัน คือจ้าคือจ้า พี่น้องเอ้ย สองหนุ่มหล่อพี่น้อง มัดขาวเสียที่แต่ครูวันแววเพิ่นบ่มาเนาะ
แม่นเพิ่นยังเกี่ยวข้าวพี่น้อง
เออ บ่เห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นไปโหลดคลิปว่าซะ
แม่น
ยันพี่น้องบ่เห็นเนาะเบิดมื้อเว้นไปโหลดคลิป
โอ้ จะสิพี่น้องเอ้ย อยู่เฮ็ดเวียกก็อยู่คนละบ่อนพี่น้อง
เศร้าไห้เศร้าหน้าพี่น้องเอ้ย แม่นยามเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นยามเวียกก็จังซี่แหละ
บ่มีเวลาสิเว้าล่มกันดอกพี่น้อง
ก็บ่ค่อยสิได้อยู่ใกล้กันก็บ่ค่อยสิได้เข้ากล้องนำกันพี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลา น้ำอยู่นอน
แม่นพี่น้องสิว่าน้องนัดกับบ่าวต่ายเข้าใจกันหายกันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจกันดีหัก
บ่แม่นบ่แม่น ก็
แต่ว่ายามเวียกยามงานเนาะ
แม่น บ่ FC เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่เข้าใจ
ก็ต้องเฮ็ดเวียก แม่น
แล้วหาเฮากับเวียกงานเฮาก็เฮ็ดเวียกงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ
ผู้ซันนี่กับอันพ่อน้องอเนยคนเขาซอยกันพี่น้องเอ้ย พูนพี่น้องเห็นบ่แวบๆแหย่งซี
นี่บ่
ซันนี่ซันนี่
เพิ่นเป็นห่วงก็
นึกว่าแม่อันเอ้ย
บ่
เพิ่นเป็นห่วงก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วจ้า เป็นห่วง
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ผิดบ่หายกันดอกพี่น้องเอ้ย ยามเฮ็ดเวียกเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดมันคือว่าจังซี่แหละ คือว่าจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยบุกเวียกนี่แหละย่านพายุแบบนี้นะ
ยามเวียก ผักมันคืบได้มื้อนี้นะคืบเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ครึ้มอยู่นี่ แม่น เขาก็เลยขมุกขมุมอยู่ไปซี่แหละพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
คันว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย บ่ตายกับน้องนัดกันยังหักแพงกันคือเก่าแหล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวตายมักยิ้มมักหัวได้พี่น้องเอ้ยอารมณ์ดีตลอดเวลาเลยพี่น้อง
แม่นมาอยู่บนมือ
ถึงว่า เฮ็ดเวียกขนาดเฮ็ดเวียกก็ยังอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยเฮาต้องยิ้มต้องหัวตลอด
แม่นแหละเว้าลิ้นเมาหัวกันไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ
หยอกกันไป
หยอกครับ
น้องต้าน
ถือกันดีนะเฮากับเรานี่
น้องต้านก็ถือกันดีได้ประสันกับบ่าวตายพี่น้องเอ้ย
เป็นกันได้
ไปนำกันได้จ้า
เด็กเห็นงานกันแบบนี้เลยพี่น้อง
ยามเวียกยามงานก็เห็นหน้าเวียกหน้างานแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ยามแรงมากก็คือว่าเลยพี่น้องเอ้ยตอบคอมเมนต์ของไผของมันกันอยู่ใกล้กันก็เว้ากันไปน้ำกับเพิ่น
แม่น แม่นแม่นแม่น
<laughs> ตอบกันแล้วหากันตอบใกล้กันเลยก็เว้ากันลมกันพร้อม
เออ บ่ได้เป็นหยังกันดอกปะลุงเอ้ย
แม่น
คือเก่าปะลุง
บ่บางทีเพิ่นก็แม่นความเพิ่นอยู่บ่เห็นเฮาเข้าคลิปนำกันเพิ่นก็ แบบเป็นห่วงหั้นนะ
เออ
เฮาก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นเป็นห่วง
แม่น
แล้วก็ช่วยชมช่วยเชียร์เฮาสองคนมาตลอดพี่น้องเอ้ย
โดยให้กำลังมุกกำลังใจตลอดเนาะ
แม่น จังได๋ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยอย่าลืมมันให้กำลังมุกกำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยนะพี่น้องเด้อเห็นว่าแม่น้องแก้มบุ๋ม
แม่นแหละ จะได้กระฝากเบิ่งฝากชมซุมเฮาแหละพี่น้องเอ้ยทีมงานเฮาคือเก่า
โตผู้เดียวพี่น้อง คาสว่าโตผู้เดียวและผัวก็บ่ได้เข้ากล้องนำแม่น้องแก้มบุ๋มนะเพิ่นอายกล้องพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นคนขี้ร้ายกว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เลยอาย
บ่ตายก็ถามเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นว่าจักสิว่าแนวใดเพิ่นว่า
เออ จักสิว่านะ
<laughs> จักสิว่าแนวใดคันข่าวไปก็จักสิว่าว่าแนวใดเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าบ่
แม่น
เพิ่นเจ้าถามบ่บ่าวตาย
แม่น จักสิว่าว่าแนวใดเพิ่นว่า
บ่าวตาย เออ
บ่ตายก็บ่ได้ว่าแนวใดดอกพี่น้อง
บ่ได้ว่าใดๆก็สบายดีกล้องก็พอแล้วเนาะ
แม่น
พอป้าลุงเห็น
เพิ่นว่าเข้าไปแล้วก็อายบ่จักแนวสิเว้าเพิ่นว่า
เออป้าลุงบ่ต้องตกใจเด้อจักมื้อเฮาสิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งอยู่
แล้วหากเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากลี้เด้อเพิ่นว่า
เพิ่น
เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากลี้เด้อเพิ่นละอายเพิ่นว่า
กินข้าวผู้เดียวตลอดป้าลุงเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะ สิเฮ็ดแนวใดแหละผัวก็อายกล้องเนาะ
เพิ่นอยากเฮ็ดเฮือมื้อนั้นแหละเฮาก็ล้มกันกับเพิ่น
เออ ก็เลยล้มเพิ่น
แม่น
เออ
คือบ่เข้ากล้องโอ้จักเดี๋ยวใดแหละเพิ่นว่านี่มันอยากอายๆเพิ่นว่า
เออ เออ
เข้าไปก็จักสิเว้าว่าแนวใดเพิ่นว่า
<laughs>
เห็นกล้องก็อยากปบอยากหยักเพิ่นว่า
เออ
ยามกินข้าวนี่เพิ่นก็ว่าให้จบคลิปก่อนมันจะกินเพิ่นว่า
เออแม่นเรื่องจริงเลยพี่น้อง จบคลิปก่อนจะก้อยเขามากินน้ำลายกันแม่แล้วกินแซ่บๆแม่น้องแก้มบุ๋มเห็ดเบิด พอน้องแก้มบุ๋มนะผู้บ่เป็นตาเรื่องเลยพี่น้องเอ้ยอายอายแท้อายว่าใกล้สิหาเพิ่มเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ว้ายอย่าไปเฮ็ดจังซั่น
เว้าลิ้นเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าไปเฮ็ดจังซั่น
บ่ได้นอกมุกนอกใจดอก
แม่นโอ้ยจังได๋ก็
หาเว้าลิ้นเว้าหัวซื่อๆฮะ
เจอกัน
ผัวเผลอเจอกันน้องตาลวะ <laughs> อิ้ว
โอ้ย น้ำตาลแห้งเว้าซะ
พอเป็นตาหัวเลยน้องตาลเจอกันก็หายเอื้อยในที่แล
โอ้ย น้องนี่หาบ่ได้นะ
บักน้องยังหาบ่ได้เลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็เว้าลิ้นเว้าหัวไปนี่แหละพี่น้อง
เว้าหยอกกันนี่แหละพี่น้อง
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเฮ็ดแนวใดแหละ
แล้ว เพิ่นก็อายกล้องอหลีพี่น้องเอ้ย
อายอหลีบ่าวตายเอ้ย
เพิ่นที่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้าคลิปก็เพิ่นอายนั่นแหละ
ซุมเจ้าเฮ็ดแบบนี้ที่บ่าวตาย บ่าวตายพังสิเว้ามัดแล้วก็จุ่มกันตากกันไว้แบบใกล้ๆกันแนวนี้เป็นแนวใด
บ่มันบ่แห้ง
นี่แน่เฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบสั้นก็ได้
มันจังบ่ได้จับไก่นี่เฮาจับหยุดโยนขึ้นโยนขึ้นโลด เออ
หรือว่าเฮาเอาเลียนๆเมียก็ได้หัวรถไถเฮาแล่นมา
แบบนี้นะรถไถบ่ได้อยากเห็นได้นี่ นี่จุ่มงะเงยขึ้นแนวนี่ เอาขึ้นใกล้ๆกันนะ
หัวรถไถเฮามาเฮาก็เอาขึ้นจับขึ้นจับขึ้นรถ
จังหน่อยก็สิได้ไปค้นข่าวน้ำมันสนีป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มกันมาก็บ่ได้ว่าบ่ซอยเด้อซอยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือน
แม่น
เฮาก็ซอยกันไปแนวนี้แหละพี่น้อง
บ่ตายก็ยังเมื่อเฮ็ดกินแล้วก็มาเฮ็ดตอนพี่น้องเอ้ย
บ่ตายก็เมื่อเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดซอยกันเสร็จได้เนาะพี่น้องเนาะคนก็
เฮ็ดซอยกันคนละไม้คนละมือ
หลายอยู่มันหักบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละฮอดยามกินแล้วก็น้ำได้กินซื่อหน่อย คนงานเพิ่นก็สิโอ้ยหิวข้าวเด้
แม่น หิวข้าวหิวน้ำเฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะเฮาก็อยากให้กินข้าวเป็นเวลาพักผ่อน
แม่นๆฮอดยามกินเฮาก็ให้เพิ่นกินโลดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ต้องเฮ็ดให้ทันเวลา
แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นคนแบบเกรงใจเด้อพี่น้องเด้อแบบเกรงใจเขาเจ้าเนาะเวลาเขาเจ้าขึ้นเฮาก็อยากให้เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำโลดหั่นเด้
แม่นเขาเจ้าก็เมื่อยเฮาก็เมื่อยคือกันแต่ว่าเฮาก็อยากให้เขาเจ้าได้กินได้อยู่นะฮอดยามกินแหละ
แม่น แม่นแม่น
เฮาก็เลยเฮ็ดช่วยกัน
ตอนนี้ป่าก็ยังคนเขาโอ้กระถึกอยู่บ่
อ้าวโธ่บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆไปสิเลยพี่น้องเอ้ยยังฟ้าวเร่งอยู่
ซอยกันแซวๆพี่น้องเอ้ย อืม ผู้
หวานใจก็จักไปทางไหนก็อย่าพอดอก
ขวัญใจกับหาโหลดคลิปแล้วเนาะอุ้ย
มื้อแลงจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อิ๊วพี่น้องเอ้ยอิสาคู่นี่ได้พี่น้อง
อย่าเพิ่งขีดไปใกล้เด้อพี่น้องมื้อแลงจะว่ากันใหม่
<laughs>
มื้อแลงจังลมกัน จะได้พี่น้องว่าโอ้ยมื้อแลงสิไปว่าหยังกันเนาะ
เออ
มื้อแลงจังลมกันพี่น้องเอ้ย
คู่หวานใจเพิ่น เฮาสิฮ้องคู่หวานใจจะดอกเนาะพี่น้อง
โอ้พี่น้องก็
น้องนัดกับบ่าวต่ายนี่
คือว่าอะไรเพิ่นบ่เห็นไปนำกันบ่เห็นหวานกันเพิ่นก็สงสัยว่าเป็นหยังกันเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงแหละ
แม่น แม่นแล้วจ้า
เป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย คือบ่ตายนี่เห็นคู่อื่นคือกันแหละคันว่าเงียบไผเงียบมันก็แบบถามแบบเป็นอะไรแนวใดแหละเดี๋ยวคู่สารทุกข์สุขดิบแหละ
แม่นแม่น บ่าวต่ายว่างแล้วจะไปโหลดคลิปนะบ่าวต่าย
คู่ก็ขอดแต่
โหลดได้อยู่
ได้
เออ
เฮาก็เลย อยากมาบอกพี่น้องว่าบ่ให้เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนี่ยได้ก็ยังคือเก่า
เข้าใจกันคือเก่าพี่น้อง
แพงกันคือเก่าแล้ว
บ่เป็นหยังดอก
วันแรกหักจังไรวัน
บ่าวต่ายว่าสุข่อยพังดูถึงสิมีน้ำคลองน้ำหยังมาควงขันนี่เจ้าว่าแนวใด
โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> พี่น้อง เจ้าว่าแนวใดบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจังได้เพิ่นก็สิพายเรือมาจนฮอดฝั่งว่าซั่นซะเนาะ
บ่อยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่แม่นถ้าบ่มีเฮือก็แม่นมักปุกได้ไปได้
แม่นแม่นกระซ้ำรถบ่าวต่ายกระซ้ำร้อยคือเขาเจ้าร้อยน่ะ
นะ น้ำแกง ฝนตกก็แข่งน้ำแกงก็ลอยแหละพี่น้องเอ้ยขันใจช่างไปแหละอยู่บ่ได้
แม่น แม่นแล้วจ้า
เอากับแบบนี้แหละพี่น้อง
ชาวไร่ชาวนาเนาะ
แม่น
เฮาก็อยู่ไปตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบื่อพาหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าหยังผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยหลายๆแม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้
แม่นนะ เฮาก็
เว้ายังบ่ค่อยเป็นปานใด
ว่าเล่นว่าหัวกันไปนำพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการบ่ซีเรียสพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็สิหัวไปนำ
ตามสายตามครัว แม่น หัวไปนำ
หัวเฮาก็ แบบซี่แหละ นิสัยก็ล่าเริงไปซี่แหละพี่น้องเอ้ย
ชาวไร่ชาวนา แม่น คันสิมีแต่ไข่ตลอดหูยถ้าไว้เนาะบ่าวต่าย
แม่นเฮาซีเรียสบ่เป็นพี่น้อง
ถึงสิบ่มีเงินมีคำก็แบบว่ายิ้มหัวไปนำพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ตายแนมไปเห็นแล้วหวานใจบ่ตายปุ้น
เห็นแล้ว
หัวขาวๆพุ้น
ป้าพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็เห็นโพดโพหลาย
จื่อได้พี่น้องเอ้ย
ป้าโตพี่น้อง
หัวขาวๆ ผู้
อยู่ไกลๆ ผู้พี่น้อง พูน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 พี่น้องเอ้ย พูนทั้งพูนพี่น้อง เกี่ยวข้าวอยู่ทั้งพูน
ขี่รถใกล้หน้าก็แม่นฮู้จักแล้วนะพี่น้องเอ้ย สิปิด
บ่าวต่ายนี่กระดักกระเดาะเนาะพี่น้องเนาะ
แบบคนใส่ใจต้องจำทุกอณูพี่น้อง
แม่นความจ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี
ไปดีพี่น้อง
โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง